สวยงามมันจะมีข <downstairs> ้อดีตรงนี้แหละจ้ามแล้วก็ตรงนี้ด้วยครับน้ำแข็งกระจายบราซิล ต้องลูกนี้อาจจะอ่ามันต้องเซดิแดน ได้ดูฟีชิกเซโรแบโตกันหน่อยจามเมื่อกี้ปั่นไปแล้วลูกนึงอีกสักลูกครับผมดูกันเขาขยับโกไหม <laughs> oh. Brasil! Brasil.